คนต่อไป น้องณัฐจารี
เดี๋ยวถามก่อนเมื่อกี้นักร้องร้องเพลงเพราะไหมครับ
เพราะค่ะ
ใครฟังออกบ้างยกมือ ผมคนนึงอะร้องฟังรู้เรื่องนะ เก่งมากนะครับน้องอภิชาติมานักร้องคนที่สองมาลงชื่ออะไรคะ
นาตาลีแล้วค่ะ
วันนี้ร้องเพลงอะไรลูก
พอใจไหมคะ
เงียบๆค่ะหมดหน้าที่แล้วออกไปก่อนค่ะ
ฮอยใจบังไฟแสนนะครับดนตรีมา
จะให้ทำอะไร คนก็ตกอยู่ มาตรงนี้เลยมา
มามามา
เก่ง
คนนี้น่าจะเต็งหนึ่งนะคนนี้นะ
ความสามารถนะคะของเด็กๆเก่งสุดยอดเลยค่ะ ได้ค่ะ นักร้องมีเต้นเด้มื้อนี้เนาะ โอ้ยให้คนอื่นร้องด้วยเขาจะเต้น เออ ไม่อยากเต้นเต้นเล็กน้อยได้ซ้ำเนี่ยสุดยอดแล้วล่ะ เขาร้องจริงนะเนี่ย จ้า ไปแซงตั้งท่าสองสามหนึ่งไป อยากบอกหัวใจได้ลงไป
ลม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 ในป่าดังมาลมลม ลอยลอยไปตกหัวใจอายลมลมหลากหลายเดียวเอาเรียกลมลมมาลม โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เห็นน้องลูกมาก็เออ ใจจะเดินมามี เจ็บใจ
เก่งแล้วล่ะ มีความสามารถ
หามาอยู่กับน้องแก โอ้ยแม่ น้อง
โอ้ยบ่เป็นหยังหรอกค่ะอันนี้ก็สุดยอดแล้วนี่นะ
จะได้ที่หนึ่งแล้วมั้งเนี่ย เราพ่อเนี่ย
รอลุ้นบ้านหนูก่อน
อ้าวสวดๆเด้ โอ้ย
แต่ว่าคนใหญ่นะเพราะว่าไม่เกิน15 ปีคนใหญ่
เป็นไงครับ
เก่งครับเก่งครับ
พร้อมไหมครับ ไหนใครคิดว่าคนนี้น่าจะได้รางวัลที่หนึ่งยกมือ โอ้ยอีกสองคนยังไม่ร้องเลย มาเต็งหนึ่งแล้วมาต่อไป น้องอะไรลูก เมื่อกี้น้อง ณัฐจารีนะราชปึกนะครับหอยใจบุญบ้อง หอยใจบ้างไฟแสนนะครับอลิสาไหลมาอลิสาคนไหนเอ่ยอลิสาไหลมุกดามาไหมคะอลิสามาไหมคะลูก มาไหมคะ เสนอหน้าหน่อยลูกเอ้ยเสนอตัวหน่อยลูกเสนอตัวโอเค
โอเคโอเคเธอนั่งก่อน ใครจะร้องสัมภเวสี ใครไอ้หนูน้องไอ้หลาน ไอ้หนู ใครร้องสัมภเวสีใครร้องเพลงสัมภเวสี ใครร้องเพลงสัมภเวสี มีรางวัลพิเศษนะรางวัล
ลง สองคำ
ตกกระป๋องเลย ตกงานเลย
เสียง
โอ้โห
อ่ะ
ไปเอาไปนู่นเลยไปแล้วไปเอาไปนั่น
ข้างหน้าเรามีเครื่องปรับอากาศนะครับเครื่องปรับอากาศเนาะ ไม่เป็นไรนะเครื่องปรับอากาศครับ
แล้วเราตกกระป๋อง
แดดก็สู้นะ อ่ะ มักผู้บ้าเริ่มน้อง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
น้องอริสานะครับไหลมุกดานะครับมีทีมงานแดนเซอร์มาด้วย อ่ะ